ค่ะ
เขาต้องสงบก่อนนะคุณเมย์
อืมอืม
<laughs> มันถึงจะเป็นเมืองคู่แฝด
ค่ะ
ไอ้นี่มันสงบตรงไหนอ่ะ
อืม
เห็นไหมมันก็ยังเย้ยวเย้ยวอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ยังจะไม่ยอมออกอยู่ทุกวันเนี่ยมันจะเป็นเมืองคู่แฝดได้อย่างไรล่ะครับ
อืมค่ะ
นะ อันนี้ผ่านไปเลยครับไม่ต้องไป ไปสนใจมันเป็นไปไม่ได้
อืม
นะ
ค่ะ
เอาเอาเรื่องวันที่สิบมาคุณจะจัดการยังไงให้ได้ก่อนแล้วกัน
ตรงแนวปะทะแนวเผชิญหน้าสิเนาะต้องใช้คำว่าแนวเผชิญหน้า
ค่ะ
เราก็ใช้ตำรวจมาตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ค่ะ
นะฮะตั้งแต่เรามีรั้วลวดหนามมีอะไรพวกนี้ก็เพื่อที่ว่า เราต้องเคร่งครัดกับ ข้อตกลงที่เกิดที่เกาะกง นะฮะในระดับ จี บี ซี ที่เกาะกงที่ผ่านมา ก็คือห้ามปฏิบัติการทางทหาร
อืม
เพราะนั้นก็ชัดเจนอยู่แล้วและหลังจากนั้นเราก็ประกาศมาตรการก็คือว่านี่นี่คือแผ่นดินไทยนี่คืออธิปไตยของไทย แล้วก็ก็ step นะฮะขั้นนั้นขั้นนี้จนจนถึงขนาดว่ามีแก๊สน้ำตามีกระสุนยางอะไรพวกนี้นะฮะก็ก็ออกไปมันมันก็มามาในแนวปะทะอย่างนั้นอยู่แล้วเรื่อยๆก็จนกระทั่งก็มาถึง
ค่ะ
step ว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะสลายอย่างนี้ให้ได้ถาวรก็ก็เลยว่าต่อไปนี้เราจะจับนะ นะครับแล้วจับเนี่ยมันไม่ใช่คดีธรรมดานะคุณเมย์
ค่ะ
เข้าเมืองผิดกฎหมาย
โอ้คุกเยอะนะ
นะฮะทำลายทรัพย์สินของส่วนสาธารณะของส่วนรวมนะฮะแล้วก็ปลุกปั่นทำให้เกิดความวุ่นวายในประเทศไทย
หลายปีนะ อืม
คุณมาผิดกฎหมายแล้วคุณยังมาสร้างความวุ่นวายอีกนั่นนั่นมันเกี่ยวกับความมั่นคงแล้วนะฮะ
ค่ะ
มันก็ต้องรอดูผมก็อยากจะเห็นจับอยู่นะ
ว่าจะทำยังไง
ใช่อยากเห็นจับจริงๆเพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดบ่อยๆนั่นแหละก็คือคนในฝั่งกัมพูชาที่มาเนี่ยมันคือจัดตั้ง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะอืม
นะครับจัดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ไม่ไม่มีใครสามารถมาโดยอิสระได้เพราะว่าฮุนเซนคุมทุกอย่าง
ค่ะ
นะฮะมีม็อบมีอะไรเนี่ยก็ต้องฮุนเซนไฟเขียวแล้วเท่านั้นถึงจะทำได้
ค่ะ
ก็ก็มายั่วยุปลุกปั่นนี่แหละฮะก็คือภาพที่เขาอยากได้ก็คือประจานไทยว่าใช้ความรุนแรงกับประชาชนของเขาอะไรพวกนี้นะฮะก็แรกๆเราก็จะเห็นชายกำยำล่ำบึกนะฮะทหาร
ค่ะ อืม
ทหารคุมจีวงจีวรอะไรเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งไปจ้างพระมาเนี่ยนะฮะมาทั้งวัดอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็ก็ทำแต่ทีนี้เราด้วยที่เรามีความ เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการเราเราถึงไม่ตกเป็นเหยื่อ
ค่ะ
พอเราถึงประกาศมาตรการวันที่สิบนี่คือเดดไลน์แล้วเราจะจับ
ค่ะ
นะฮะก็ควรจับ
อืม
แต่ทีนี้ผมเชื่อว่า ใน แนวเผชิญหน้าที่เราเห็นทุกวันนี้ได้เปลี่ยนกลุ่มบุคคลแล้วเรียบร้อย
ทำไมคะอาจารย์
ก่อนหน้านี้มันมีทหารด้วยมันมีเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย
ค่ะแล้วตอนนี้
ถ้าถูกจับจริงมันจะเป็นพลเรือน
อ๋อ ก็เขาจะให้พลเรือนมาถูกจับ
ใช่
อ่า
จะเป็นพลเรือนแต่ทีนี้ก็ต้องแลกกันแหละ ว่าถ้าคุณ ผมถึงเสนอให้เอาหอกระจายข่าวไปตั้ง
ค่ะ
นะพูดเป็นภาษาเขมรด้วยบอกว่าเนี่ยถ้ามาแถวนี้อีกวันที่สิบเนี่ยจะเจอคดีแบบนี้แบบนี้นี้
จะโดนจับนะ เขาก็ต้องกลัวแหละ
อ่าแล้วสมมติว่าคุณเมย์ได้ค่าจ้างวันละสามสิบดอลลาร์
ค่ะเขาเรียกวันละสามสิบดอลลาร์เลย
แล้ว สามสิบดอลลาร์ต่อคน
นึกว่าสามสิบเก้าบาทห้าพันเรียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะฮะสามสิบดอลลาร์
อ่า
ทุกวันนี้จ้าง จ้างพลเรือนมา
อ่า
แล้วถ้ามาโดนจับติดคุกตลอดชีวิตนะ
ไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มค่ะ
อ่านั่นแหละเราเราก็ต้องใช้จิตวิทยาพวกนี้นะฮะอ่าคือเอาหอกระจายข่าวไปซะ
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็เปิดแช่ไว้อย่างนั้นนะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ให้เขาฟัง
นะให้เขาฟังเป็นภาษาเขมร
เออ น่าสนใจแล้วเราก็อยากจะเห็นการจับจริงๆหลังวันที่สิบตุลาคมแต่คราวนี้มันมีแนวคิดค่ะพี่วีระแนวคิดที่บอกว่าอ่าเพื่อเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นหรือไงก็ไม่รู้นะก็คือไปสร้างบ้านให้เขาไหมสร้างพื้นที่ให้เขาไหมให้เขาออกไปแต่คนก็ทัวร์ลงว่านี่มันเงินคนไทยนะหรือว่าอ่ะเป็นเมืองคู่แฝดไหมบิ๊กเล็กออกมาพูดหลังการประชุม จี บี ซี แต่เพิ่งเป็นข่าวช่วงนี้ก็ผ่านไปนานเหมือนกันนะเพิ่งมาเป็นข่าวช่วงนี้พี่วีระว่ายังไงคะ
เอ่อ ไม่มีความจำเป็นนะที่จะต้องไปสร้างบ้านให้เขา นะครับเพราะว่า คนไทยที่ยังไม่มีบ้านอยู่เนี่ย <laughs> ยังอยู่มีอีกเยอะแยะคุณสร้างให้คนไทยหรือยัง
ค่ะ
นะ คุณจะไปสร้างให้เขมรที่มันเข้ามาแย่งแผ่นดินไทยเนี่ยนะเหตุผลมันฟังไม่ขึ้นแล้วก็จะไปทำเป็นเมืองคู่แฝดเนี่ยนะในสถานการณ์อย่างนี้นะเขมรเนี่ยคือศัตรู นะครับคนที่ก่อสงครามนะฆ่าคนไทยที่บริสุทธิ์ นะครับ เราอย่าว่าแต่จะเป็นเพื่อนกันเลย นะยังเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอกครับ
อืม
นะแล้วนี่จะให้เป็นเมืองคู่แฝดเมืองคู่แฝดเนี่ยมึงก็คือญาติกันเลยเหรอจะเอากันถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ ผมว่า เออมันเป็นเรื่องที่ไม่ไม่รู้เสนอมาทำไมนะรัฐมนตรี ไอ้กลาโหมคนนี้เสนอแต่ละเรื่องเนี่ยทัวร์ลงหมดเลย
กลา
นะ
อืมหรือว่าท่านบอกว่าเห็นหลายประเทศเขาทำกันมันอาจจะเป็นหนึ่งในทางแก้ไขปัญหา
อันคุณไปดูไอ้ประเทศที่เขาทำเป็นเมืองคู่แฝดเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาแบบนี้นะ
อ่า
อันนั้นเนี่ยเขามีแต่ความเจริญนะแล้วเขาก็ต้องการที่จะยกนะฐานะทางเศรษฐกิจเนี่ยให้มันใกล้เคียงกันพัฒนาไปร่วมกัน
ค่ะ
เขาต้องสงบก่อนนะคุณเมย์
อืมอืม
<laughs> มันถึงจะเป็นเมืองคู่แฝด
ค่ะ
ไอ้นี่มันสงบตรงไหนอ่ะ
อืม
เห็นไหมมันก็ยังเย้ยวเย้ยวอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ยังจะไม่ยอมออกอยู่ทุกวันเนี่ยมันจะเป็นเมืองคู่แฝดได้อย่างไรอะครับ
อืมค่ะ
นะ อันนี้ผ่านไปเลยครับไม่ต้องไป ไปสนใจมันเป็นไปไม่ได้ นะ
ค่ะ
เอาเอาเรื่องวันที่สิบคุณจะจัดการยังไงให้ได้ก่อนแล้วกัน
อันนี้เรารอดูอยู่ว่าจะเจ้าหน้าที่ทำยังไง
เอาวันที่สิบเนี่ยคุณจะจัดการยังไงให้ได้ก่อนนะรัฐมนตรีกลาโหม
แต่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเหมือนเขมรเขาก็พยายามที่จะมาประท้วงเรานะมีการทำหนังสือประท้วงมาที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะสำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยของเขมรนะคะอุมเตียเชยใช่ไหมคะก็มีการทำหนังสือประท้วงมาทั้ง ยี่สิบเจ็ด ทั้ง ยี่สิบแปด กันยายนบอกว่าเนี่ยประเทศไทยมาปักป้ายเอาไว้เพื่อที่จะให้ชาวเขมรเนี่ยออกไปจากพื้นที่อธิปไตยดินแดนของตัวเองในพื้นที่หนองจานได้อย่างไรเนี่ยนะคะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเราก็ยื่นกลับไปเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยไม่ต้องมาพูดกันแล้วเรื่องนี้นะคะคือสรุปสี่ข้อที่ผู้ว่าสระแก้วบอกสิบตุลาคุณเตรียมอพยพออกไปแล้วกันเออเนี่ยผู้ว่าสระแก้วก็บอกแบบนี้
ก็ ก็ดีแล้วฮะก็ดีแล้วก็มันก็เป็นการยืนยันในความ
อืม
ในอธิปไตยของไทย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถ้าถ้าเราดูแผนทุ่งแผนที่เนี่ยก็ก็คือของไทยอยู่แล้ว
ชัดเจน
นะฮะไม่ว่าจะเป็นหนองหญ้าแก้วไม่ว่าจะเป็นหนองจานนะฮะ
อืม
ก็จริงๆฝั่งกัมพูชามันก็มีสองหมู่บ้านเหมือนกันนะฮะเขาเขาเรียกว่าไอ้ไพรไพรจันทร์
ค่ะ
มันมีต้นต้นจันทร์อยู่เยอะนะเขาเรียกว่าป่าจันทร์นะนะฮะอีกนึงก็จกเจย
ค่ะ
แปลเป็นไทยว่าโชคชัย
โชคชัย
ค่ะ
หนองจานหนองจาน
อืม
นะคุณวีระไปถูกจับที่โชคเจยใช่ไหมนั่นแหละ
โชคใจ
จกเจยจำได้แม่นเลย
นั่น
หนองจาน
ก็เลยไปอยู่ที่
ไม่ไม่ผมถูกจับที่หนองจานแต่มันลากผมไปถ่ายรูปที่
จกเจย
โชคเจยนะ
โจกใจ
เออ
เห็นไหม
โจกใจมันอยู่ในฝั่งเขมร
เออ ค่ะ
เป็นบุญได้สองหมู่บ้าน
เป็นได้สองหมู่บ้านเข้าไปพื้นที่สองที่เออแต่ว่าอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนิดเดียว
เชิญค่ะพี่วีระ
สำคัญที่สุด ตรงนั้นเนี่ยนะครับอย่าลืมนะ เขมรเนี่ยอย่ามาอ้างอีกเลย เพราะตรงนั้นเนี่ยมันมีหลักเขตแดนหมดแล้วนะมันมีหลักเขตแดนหมดนะนับตั้งแต่ในจังหวัดสระแก้วมันมาตั้งแต่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบนั่นแหละสุดเห็นไหม
ค่ะ
หมายความว่ามันมีการปักเขตแดนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเมื่อร้อยกว่าปี
ค่ะ
แล้วเขมรจะมาบอกว่าเป็นแผ่นดินเขาได้อย่างไรล่ะไอ้ส่วนที่เขาล้ำเข้ามาในไทยนะ คืออย่างที่บอกเนี่ยถ้าเราไปดูแผนที่ดาวเทียมเนี่ย
อืม
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ย ไม่ว่าฝั่งไทยหรือฝั่ง เขมรนะตรงบริเวณหลักเขตที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ดเนี่ยถ้าขึงตึงนะตรงนั้นเนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ย
อืม
มันไม่มีบ้าน
อืมอืม
โดยเฉพาะฝั่งเขมรนี่ป่าล้วนๆเลยทั้งฝั่งไทยอาจจะมีบ้านอยู่ สองสาม หลัง
ค่ะ
ในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะ
อือฮึ
ฟังดีๆ
ค่ะ
เห็นไหมซึ่งมันภาพเนี่ยภาพถ่ายดาวเทียมในอดีตมันยืนยันอยู่
อืม
นะมันเพิ่งจะมามีหมู่บ้านนะครับหนาแน่นทั้งฝั่งเขมรเนี่ยมากกว่าฝั่งไทยเนี่ยนะครับก็หลังจากปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม
อืม
หลังจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
อืมค่ะค่ะ
เห็นไหม นั่นน่ะมันถึงจะมีบ้านหนาแน่นเลยแล้วมันก็ล้ำเข้ามาในฝั่งไทยนะครับในพื้นที่สี่ไอ้เจ็ดสิบเอ็ดไร่
อ่า ค่ะ